สวัสดีครับกรกต เกตุแก้วครับอดีตทหารพรานจู่โจม10911 ชค513ค่ายปักธงชัยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟัง ตอนที่ผมปะทะหนักนะครับแต่ว่าเราตอบโต้ ไม่ได้เต็มที่เนื่องจากว่า เราต้องรักษากฎ การปะทะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเหตุการณ์เป็นยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ในวันที่ 7 เดือนมกราคมพ.ศ. 2528 ตอนนั้นนะครับ ทหารเวียดนามและก็ทหารของเขมรเฮงสำรินของฮุนเซนนะครับก็ได้ บุกเข้ามาข้ามคันคูพยายามที่จะข้ามคันคูยุทธศาสตร์เข้ามาอ้อมเข้ามาในฝั่งประเทศไทยเพื่อเข้าตีชมรม ของทหารเขมรนะครับเรียกว่าเขมรเสรีตรงนั้นนะครับเรียกว่าชมรมอำปืน นะครับ วันนั้นนะครับทหารพรานจู่โจมกองร้อย911ที่ผมสังกัดอยู่กับ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่921ก็ได้รับภารกิจในการเข้าไปสกัดกั้นไม่ให้ทหารเวียดนามกับทหารเขมรเฮงสำรินเนี่ยข้ามคันคูยุทธศาสตร์เข้ามาเพื่ออ้อมไปตี ชมรมของเขมรเรียกว่าเราช่วยเขมรเต็มที่นะครับเพราะถ้าเราไม่ไปบล็อกไว้ ชมรมเขมรตรงนั้นนะครับมีประชาชนมีคนมีทหารอยู่หลายหมื่นคนนะครับ 7-8 หมื่นคนก็อาจจะโดน ถล่มจนเละหรือว่าอาจจะกลับบ้านเก่าหมดเลยนะครับอาจจะ เรียกว่าไม่มีใครเหลือเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นทหารของเวียดนามเนี่ย แล้วก็ทหารของฮุนเซนของเฮงทำดินเนี่ยนะครับยกกำลังมาเป็นกองพันเลยนะครับมีทั้งรถถังวันนั้นรถถังมา4คันยิงสนับสนุนด้วยจรวดท่อยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่นะครับมันก็บุกเข้ามา ที่จะข้ามคันคูยุทธศาสตร์เข้ามานะครับ แต่ว่ากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ที่ผมสังกัดอยู่กับกองร้อย921นี่ก็ไปถึง ประมาณตี 4กว่าๆแล้วก็ไปวางกำลังอยู่ตรงทุ่งนานะครับก่อนที่จะวางกำลังเข้าสู่แนว คันคูยุทธศาสตร์เพื่อยับเพื่อเรียกว่ายันไว้นะครับปะทะยันไว้ตรงนั้นไม่ให้มันบุกเข้ามาได้นะครับ ปรากฏว่าวันนั้นนะครับ ประมาณตี 5กว่าๆนะครับปรากฏว่า เราได้ยินเสียงรถถังเข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็มันก็ได้บุกเข้ามานะครับมีทั้งทหารราบเป็นกองพันเลยนะครับทหารราบของเวียดนามของเขมรเฮงสำรินเนี่ย แล้วก็มีรถถังตามหลังเข้ามาอีก4คันมันยิงสนับสนุนด้วยปืนใหญ่นะครับ มันก็เริ่มถล่มพวกเราแล้วครับตั้งแต่ตี 5กว่าๆนะครับท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยนะครับ มันก็ยิง เนื่องจากว่าเราไปขัดขวางไม่ให้มันข้ามคันคูยุทธศาสตร์มาจึงเกิดการปะทะกันนะครับยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยตรงนั้นนะครับ เราก็ไม่ยอมนะครับหน้าที่ของเราก็คือรักษาอธิปไตยป้องกันไม่ให้เขมรข้ามแดนเข้ามาได้นะครับมันคือผืนแผ่นดินไทยเรานะครับเราต้องรักษาอธิปไตยไว้ด้วยชีวิตนั่นเองนะครับที่สำคัญน่ะเราช่วยชีวิตของเขมรเสรีที่ชมรมอำปืนนะครับหลายหมื่นคนอยู่ตรงนั้นถ้าหากว่ามันอ้อมเข้ามาได้มันก็ไปโจมตีชมรมอำปืนนี่ก็ไม่มีใครเหลืออย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าทหารเขมร เฮงสำรินกับเวียดนามเนี่ยยกมาเป็นกองพัน รวมทั้งรถถังปืนใหญ่ก็สนับสนุนยิงเข้ามานะครับจึงเกิดการปะทะยิงต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงรุนแรงกับพวกเรานะครับตอนนั้น เสียงปืนกลดังสนั่นหวั่นไหวเริ่มนานาชนิดนะครับที่ยิงต่อสู้กันนะครับ ผมเองนะครับตอนนั้นอยู่ด้วยกันมีผมมีน้องชายมีพี่วง ตระกูลเดียวมีอยู่3คนไปตรงนั้นนะครับ ก็ยิงต่อสู้กันอยู่ตรงคันคูยุทธศาสตร์ เรียกว่าคลองนะครับถ้าท่านดูปกท่านจะเห็นว่าเป็นคลองนะครับเป็นคลองยาวไกลตรงนั้นคือคลองดักรถถัง ภาษาทหารก็เรียกว่าคันคูยุทธศาสตร์นะครับรถถังมันจะข้ามมามันก็จะตกลงไปในนั้นนะครับเราก็วางกำลังอยู่ตรงคลองนั่นแหละครับมันเข้ามาเราก็ยิงปะทะไม่ให้มันเข้ามาได้นะครับ ยิงต่อสู้กันหนักหน่วงรุนแรงนะครับตอนนั้นนะครับตอนแรกเนี่ย เราถูกถล่มหนักมาก นะครับเราถูกมันยิงปืนใหญ่เนี่ยเข้ามาตุ้ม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 สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับอัดลงด้านหน้าด้านหลังห่างประมาณ10กว่าเมตร20เมตรด้านหน้าคูด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังเราเนี่ยโอ้โห หูเนี่ยผมนี่ แตกหมดเลยนะครับหูเนี่ยไม่ได้ยินเสียงดังตื้มตื้มนะครับมันดังเชี่ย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  เวลาปืนใหญ่ มันลงใกล้ๆนะครับห่างประมาณ10กว่าเมตรเนี่ยมันจะดังเชี่ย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  นะครับมันไม่ดังตูมตูมนะครับถ้าฟังไกลๆเนี่ยมันดังตุ้มตุ้มนะครับผมก็มาถามคนเฒ่าคนแก่ทำไมผมได้ยินแบบนั้นเขาบอกว่าหูมันแตกนะครับนั่นแหละคือหูแตกไม่ได้ยินเสียงดังตุ้มตุ้มเลยนะครับ สะเก็ดระเบิดเนี่ยปลิวว่อนเลยนะครับทุ่งนานี่ตรงนั้นมันจะมีทุ่งนาชาวบ้านที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ลูกปืนใหญ่ที่มันลงทุ่งนาห่างเราไปด้านหลังประมาณ20เมตรเนี่ย ยาฟางเนี่ยแทบจะไม่มีสักเส้นเลยครับแรงอัดของ ปืนใหญ่นะครับมันอัดเนี่ยตอฟางนี่ หายหมดเลยนะครับเกลี้ยงเลยนะครับ เราถูกถล่มอยู่นานนะครับตอนนั้นหัวหน้าของเรานะครับหัวหน้าของเราก็คือพันตรีมนัสบุญหูนะครับพันตรีมนัสบุญหู ท่านเป็นหัวหน้าส่วนแยกของเราท่านก็วิทยุ ไปที่หน่วยประหารปืนใหญ่ของกองกำลังบูรพาบอกว่าตอนนี้เราถูกถล่มหนักขอให้ปืนใหญ่นี่ยิงช่วยน้อยยิงช่วยน้อยนะครับ เรา ยันอย่างหนักหน่วงแล้วตอนนี้มันเข้ามาคาดว่าเป็นกองพัน เพราะว่ามีทั้งทหารราบเสียงรถถังมาด้วยปืนใหญ่มันก็ถล่มอย่างหนักนะครับก็ ขอปืนใหญ่ไปปรากฏว่าปืนใหญ่เขาก็ยิงปืน ลูกควันมานะครับ ตูมตูมตูมยิงอยู่ตรงเหนือหัวพวกเราตรงคันคูพอดีนะครับ ตูมตูมตูมเป็นควัน3ลูกนะครับ มันเป็นการยิงลูกควัน ปฏิบัติตามกฎ การปะทะ ลูกแรกเนี่ยเขาไม่ได้ยิงลูกสังหารเลยนะครับทั้งที่พวกเรานี่โดนลูกสังหารพวกเรานี่โดนถล่มทั้งปืนเล็กทั้งปืนใหญ่นะครับมันยิงลูกสังหารมามันไม่ได้ยิงลูก มันไม่ได้ยิงลูกเตือนอะไรเลยนะครับเรายิงลูกเตือนไปน่ะ ลูกควันน่ะตูมตูมตูมไปเนี่ยเพื่อเตือนให้มันรู้ว่าตอนนี้นะ ให้หยุดยิงให้หยุดยิงให้ทหารถอยออกไป ได้อย่างนี้มันคือแทนประเทศไทยตอนนี้ท่านกำลังลุกล้ำอธิปไตยของไทยท่านกำลังยิงปืนเข้ามาถูกทหารไทยให้หยุดยิงให้หยุดยิงให้ถอยไปนั่นคือสัญญาณการยิงลูกปืนใหญ่มาเป็นลูกควันตูมตูมตูม3ลูกนะครับ ก็ มันก็ไม่หยุดมันก็ยังถล่มเราอย่างหนักกำลังรถถังมันก็บุกเข้ามานะครับ ทีนี้ก็เกิดพวกเราก็ต่อสู้เต็มที่เลยยิงสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ ตอนนั้นเราเริ่มมีคนเจ็บแล้วทีนี้มีคนเจ็บแล้วถูกปืนใหญ่นี่ไปหลายคนแล้วนะครับ หัวหน้าเราก็วิทยุไปอีกนะครับพันตรีมนัสบุญหนูก็วิทยุไปอีกว่า ขอให้ยิงลูกสังหารขอให้ยิงลูกสังหาร ตอนนี้มันมาเต็มแนวแล้ว ปืนใหญ่มันก็ยิงใส่เราอย่างหนักหน่วงรุนแรงให้ปืนใหญ่เรานี่ยิงไอ้สกัดด้านหน้าคูเลตนะครับ พวกที่มันกำลังบุกมาแล้วก็ยิงน็อก ไปตรงที่พิกัดของมันที่มันตั้งปืนใหญ่อยู่ซึ่งตอนนั้นเรามีทหารหน่วยลาดตระเวนระยะไกลก็อยู่ด้วยนะครับ หน่วยลาดตระเวนระยะไกลของกองกำลังบูรพาก็วิทยุแจ้งพิกัดว่าปืนใหญ่มันอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ เราก็ยังยิงต่อสู้กันหนักหน่วงรุนแรงปรากฏว่าปืนใหญ่เราก็ยิงมาอีกนะครับตูมตูมตูมไอ้ห่าเอ้ยแทนที่จะเป็นลูกสังหารมันแตกบนท้องฟ้าเป็นควันสีขาว นะครับเป็นการยิงเตือนอีกแล้วเตือนครั้งที่สองแล้วนะเตือนครั้งที่สองแล้วนะ บอกเขา บอกให้เขาหยุดนะครับ ว่าเนี่ยตอนนี้เวียดนามกำลังลุกล้ำอธิปไตยไทยกำลังบุกเข้ามาเวียดนามเฮงสำลินเวียดนามกับเขมรเฮงสำลินเนี่ย แล้วก็ยิงปืนใหญ่ตอนนี้ยิงเข้าสู่ทหารไทยไม่ใช่ทหารเขมร เตือนเขาไปนะครับแต่ว่ามันไม่ฟังนะครับมันยังยิงถล่มเราอย่างหนักหน่วงรุนแรงเหมือนเดิมปืนใหญ่มันยังตูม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 ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเต็มไปหมดเลยนะครับดีมันมียิงลูกแตกอากาศพวกนั้นตอนนั้นผมกับเพื่อนๆทหารพรานทั้งสองกองร้อยคือ10911และกองร้อย921เนี่ยก็วางกำลังตรงคันคูยุทธศาสตร์ ยิงต่อสู้กับมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เราต้องยันเต็มที่ไม่ให้มันบุกข้ามคันคูยุทธศาสตร์มาได้นะครับ มันก็ยังยิงเราทั้งด้านหน้ามันก็บุกเข้ามาเสียงรถถังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาพวกปืนใหญ่ของเราก็ยัง ไม่ยิงลูกแตกอากาศหรือว่าไม่ได้ยิงลูกทำลายลูกสังหารอะไรเลยนะครับ หัวหน้าเราก็วิทยุไปเป็นครั้งที่สามว่าตอนนี้เนี่ย มันไม่หยุดมันไม่หยุดมันกำลังบุกเข้ามาแล้วมันกำลังยิงปืนใหญ่ถล่มพวกเราตอนนี้เจ็บไปหลายคนแล้วนะครับ ขอให้ยิงลูกสังหารมานะครับ ครั้งที่สามเราขอไปสามครั้ง ปืนใหญ่จากฐานร่มเกล้าใกล้ๆโรงเรียนตาพระยาจึงยิงปืนใหญ่ลูกสังหารมานะครับเสียงตูมตูมตูมมันข้ามหัวเราวุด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 ไปลงตูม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  ลงในแนว ที่ทหารเวียดนามอยู่นะครับก็ยิงกันอยู่ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับตรงนั้น เวียดนามก็ไม่สามารถที่จะลุกข้ามคูเลตเข้ามาได้นะครับ พวกเราก็พวก RPG ก็วิ่งประจำแนวเลยนะครับเตรียมที่จะยิงรถถังที่มันกำลังจะข้ามมานะครับ ก็มีการยิงต่อสู้กันโอ้โหหนักหน่วงรุนแรงตรงนั้นนะครับ ในที่สุดนะครับปืนใหญ่เราก็ลงทำลายพวกมันเยอะแยะรถปืนใหญ่มันเมื่อมันยิงออกมาเราแจ้งพิกัดไปปืนใหญ่เราก็ยิงน็อกเขานะครับเขาก็โดนทำลายปืนใหญ่เขาโดนปืนใหญ่เรายิงทำลายไปหลายกระบอกมันก็เงียบเสียงไปนะครับ เงียบเสียงไปแล้วแต่เสียงปืนเล็กนี่ยังปะทะกันอยู่นะครับมันก็พยายามที่จะข้ามมารถถังก็พยายามยิงเข้ามา จะข้ามมานะครับพวกเราก็ยิง RPG ถล่มมันนะครับในที่สุดนะครับปะทะกันอยู่ราวๆชั่วโมงกว่าๆมันก็ ไม่สามารถข้ามกันคูยุทธศาสตร์มาได้ถูกเราต่อต้านอย่างหนักหน่วงรุนแรง มันก็ถอยกลับไปนะครับมันก็ถอยไปด้านทิศ ตะวันออกนะครับไปออกไปนู่นละโค้งไปนู่นเพื่อเข้าตีด้านหน้าของชมรมอำปืนนะครับ พวกเราก็หลังจากมันไปแล้วพวกเราก็สำรวจความเจ็บความเสียหายพวกเรานะครับปรากฏว่า กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911ที่ผมอยู่เนี่ยปลอดภัยทุกคนนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ว่ากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่921ที่อยู่ด้วยกันนะครับ 5-6 คนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บ จากปืนใหญ่นะครับ แล้วก็มีหน่วยลาดตระเวนระยะไกลเราก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ ส่วนผมกับ พี่ชาย กับน้องชายอยู่ด้วยกันตรงจุดนั้นนะครับถือว่าโชคดีมากดวงดีมากนะครับเพราะว่ามันมีจรวดปืนใหญ่ของมันยิงตกลงห่างผมแค่วาเดียวนะครับประมาณวาเดียวเนี่ยมันไม่ระเบิด ถ้ามันระเบิดลูกนั้นนะครับผมคิดว่าไม่มีเหลือแน่นอนนะครับ ผมไม่ได้มานั่ง เล่าให้กับ <coughs> ผมคงไม่มีโอกาสได้มานั่งเล่าให้ FC ฟังแบบนี้แน่เพราะว่าลูกปืนใหญ่ลูกนั้นมันตกห่างผมแค่วาเดียว แต่มันไม่ระเบิดนะครับ จะเป็นด้วยบารมี ของพระสยามเทวาธิราชหรือว่าของพ่อของแม่ของผู้ เกจิอาจารย์ทั้งหลายคุ้มปกป้องคุ้มครองก็ไม่รู้นะครับหรือว่าเป็นเพราะว่าของดีของพี่ชายผมก็ไม่รู้เพราะพี่ชายผมพี่วงน่ะฉายาก็คือ จอมขมังเวทนะครับแกมีของดีทุกสิ่งทุกอย่างแกแจก โคตรเหล็กไหลให้คนละชิ้นละชิ้นนะครับผมก็ได้ชิ้นหนึ่งน้องชายก็ได้ชิ้นหนึ่งแล้วพี่วงก็มีอีกชิ้นหนึ่ง เป็นโคตรเหล็กไหลที่ท่านพี่วงสมัยแกไปธุดงค์ตามป่าตามดงตามป่าในประเทศลาวท่านก็ได้โคตรเหล็กไหลมานะครับพอออกรบก็เอามาแจกน้องๆนะครับแล้วทุกคนก็มีผ้าชายผ้าถุงของแม่นะครับ ผมก็มีพระมีอะไรเยอะแยะนะครับสมัยนั้นแล้วก็มีชายผ้าถุงของแม่ไปด้วยนะครับมีรอยนิ้วมือนิ้วตีนที่แม่ทำให้ เวลาออกสนามรบนะครับก็เอามา ให้พ่อแม่ได้ปกป้องคุ้มครองนะครับก็เราก็ปลอดภัยมานะครับคลอดคลาดแคล้วมา อันนี้คือหนึ่ง นี่คือเหตุการณ์ หนึ่งในหลายๆเหตุการณ์ที่เราผ่านสนามรบมานะครับ แต่วันนั้น ที่เรามีคนเจ็บ ที่เราเกือบจะละลายเพราะมันยกกำลังมาเป็นกองพัน พวกเรามีกำลัง2กองร้อยกับร้อยกว่าคนแต่มันมาเป็นเกือบเป็นมันมาเป็นพันคนนะครับมีรถถังอีก4คัน นะครับมีหน่วยกล้าตายดักกงมีทหารเขมรอีกมีทหารเวียดนามอีกมีปืนใหญ่ยิงสนับสนุนมันอีก นะครับแม้ว่าจะเป็นการปะทะกันไม่กี่ชั่วโมง แต่ครั้งนั้น เพราะว่าหน่วยทหารปืนใหญ่ของเราเนี่ยปฏิบัติตามกฎ การปะทะก็คือยิงเตือนก่อน จึงยิงลูกจริงทำให้พวกเราได้รับบาดเจ็บและก็เกือบจะพากันกองร้อยเกือบละลายอยู่แล้วเพราะมันบุกประชิดมาใกล้แล้วนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะครับซึ่งตอนนี้นะครับณวันนี้ วันที่ 22 เดือน พฤศจิกายน 2568 นะครับตอนนี้ชายแดนไทยเรากำลังดุเดือดเลือดพล่านกำลังไม่ใช่ดุเดือดเรื่องการรบหรอกครับแต่กำลังอยู่ในเหตุที่ตึงเครียดเพราะเขมรมันต้องการที่จะยึดเอาอีกหลายๆเนินนะครับมันส่งกำลังมาเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่านโยบายของเรานะครับของกองทัพของรัฐมนตรีกลาโหมของเราก็บอกว่ากฎการปะทะให้ใช้3กฎให้3ข้อนะครับก็คือถ้าเจอมันบุกเข้ามาในดินแดนมันติดอาวุธล้ำเข้ามาเนี่ย ให้ เจรจาหรือว่าให้ตักเตือนมันด้วยวาจานะครับบอกว่ามึงหยุดไปถอยถอยถอยนี่แผ่นดินไทยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าไม่ฟังให้ยิงปืนเตือน นะครับ ยิงปืนเตือนถ้าไม่ฟังจึงให้ยิงตรง คือปะทะกันนั่นแหละนะครับอันนี้คือกฎข้อ กฎที่ทางรัฐมนตรีกลาโหมบอกให้ปฏิบัติ กฎการปะทะนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ ในสนามรบมันจะใช้พวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้ารุกล้ำมามันต้องยิงกันเลย นะครับใครเจอก่อนก็ต้องยิงก่อนคนที่ยิงก่อนคนที่ไวกว่านั่นแหละคนนั้นจะรอด คนที่ถูกยิงมันก็โอกาสรอดยากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมจึงเห็นว่า กฎข้อบังคับตัวนี้มันไม่น่าใช้นะครับใช้กับเขมรเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอกนะครับ เราจะไปใช้ข้อ2อ้าวมึงไม่ถอยนะมึงไม่ถอย ล้ำเข้ามายังบุกเข้ามาอย่างเงี้ยให้เรายิงปืนขู่ เขมรมันไม่ยิงปืนขู่เรานะครับมันจะยิง กระบาลเรานะครับมันจะยิงสวนเราเลย นะครับอันนั้นคือสนามรบความจำเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปยิงขู่นะครับน้องๆทหารที่อยู่ในแนวหน้าทุกวันนี้นะครับ อย่าไปใช้กฎข้อนี้เด็ดขาดเลยครับข้อที่2เนี่ยให้ปืนยิงปืนขู่นะยิงไม่ได้ ในสนามรบไม่มีการยิงขู่มีแต่ยิงจริงทั้งนั้น เสียงปืนที่ดังออกไปมันจะต้องถูกเป้าหมาย นะครับถ้ายิงตั้งออกไปนะเขาไม่รู้ว่าเรายิงขู่หรอกแต่เขาจะสวนเรา หน้าผากเราเลยแหละครับอันนี้คือ สนามรบจริงมันเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็ มันไม่ได้ใช้ข้อที่3นะครับเราจะตายก่อนเพราะว่าข้อที่2พอเรายิงขู่ปุ๊บมันก็อัดเราแล้วถล่มเราแล้วนะครับ อยากจะให้ทาง รัฐมนตรีกลาโหมคิดให้ดีนะครับคำสั่งตัวนี้นะครับไม่ต้องให้น้องๆเขาปฏิบัติตามโดยเคร่งครัดนะครับให้ใช้วิจารณญาณนะครับ ให้ใช้ยุทธวิธีของทหารเขารู้วิธีแก้ไขอยู่แล้ว ว่าเขาจะแก้ยังไงเขาจะทำยังไงให้เขามีความปลอดภัยให้มีความได้เปรียบข้าศึก นะครับเขารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไป เอากฎข้อนี้มาบังคับนะครับว่ามันเหมือนกับมัดมือมัดเท้า เหมือนกับมัดมือมัดเท้าทหารฝ่ายเราเลยนะครับเนี่ย ในขณะเดียวกันที่ฝ่ายเขมรเนี่ย เขาปฏิบัติการอย่างอิสระเสรี นะครับเห็นไหมเขา อยากบุกลุกอะไรเข้ามาเขาก็ทำตามใจชอบของเขาเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีข้อบังคับ ไม่เหมือนเราเราจะทำอะไรก็โอ้โห เหมือนมัดไม้มัดมือไหมนะครับเหมือนเอาไม้เอา เชือกมามัดมือมัดเท้าไว้ ทำอะไรก็ไม่ได้ ติดขัดไปหมดนะครับจึงทำให้เราเสียขาไปถึง7ขาเราเสียขาไป7ขาเรายังไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ที่มีคำสั่งแบบนี้นะครับลงมาอยู่ในสนามรบท่านจะรู้ว่าในสนามรบจริงมันไม่เหมือนทฤษฎีที่ท่านว่า นะครับใครไวกว่าคนนั้นรอด คนที่ช้ากว่า อาจจะได้กลับบ้านแบบไม่มีลมหายใจ นะครับฝากท่านรัฐมนตรีช่วย ทบทวนคำสั่งนี้ด้วยนะครับ นักรบเราเก่งอยู่แล้วสวัสดิการ ศักยภาพของเราเน่ะสุดยอดอยู่แล้วฝีมือในการรบยุทโธปกรณ์เทคโนโลยีเราเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ว่าเรามาถูกมัดมือมัดเท้า จากกฎบ้าๆบอๆแบบนี้ทำให้เราต้องเสียขาไปทำให้เราต้องสูญเสียกำลังพลไปได้ง่ายนะครับและก็กว่าเราจะตอบโต้เขาได้เราก็ต้องมีการสูญเสียแล้ว กฎนี้ควรจะยกเลิกนะครับผมโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับพบกันใหม่ใน โอกาสต่อไปนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะนำความคืบหน้าต่างๆมาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวผมจะออกไปชายแดนอยู่นะครับขอบคุณครับผม